เมนูโปรดคนดังกับเบทาโกร
น้องเมย์เขายังเด็กอยู่ยังโตได้อีกค่ะ
นานๆน้องเมย์จะกลับมาทีครับ คุณแม่จึงอยากทำเมนูพิเศษให้ลูกทาน น้องเมย์จะได้มีกำลังใจในการฝึกซ้อม และแข่งแบดมินตันทีมชาติไทย ของที่ทำให้น้องเมย์ทานก็ต้องพิถีพิถันกันหน่อย
น้องเมย์เขาชอบไก่ทอด เรื่องไก่เนี่ยก็ใช้เบทาโกรเลยค่ะ
โรงแรมดังๆเขาก็ใช้กัน เพราะเขาเลี้ยงในฟาร์มปิดไม่ใช้ฮอร์โมน และสารเร่งการเจริญเติบโต ผ่านการตรวจสอบยาปฏิชีวนะ
มั่นใจได้เพราะควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอนการผลิตค่ะ ถ้าน้องเมย์ชอบแม่ก็หมดห่วงไปเยอะ
หมูไก่ไข่ วางใจเบทาโกร